ภาษีค่าแรงค่าขนส่งค่าเงินนะคะคือตอนนี้เวียดนามได้เปรียบเราทุกประตู
ครับ ค่ามัธยฐานค่ากลางเขาเนี่ย32 ปีเราค่ากลางเนี่ย45 ปีนะหมายว่าแรงงานไทยคนแก่อายุเฉลี่ย45 ปีไอ้ตรงนี้ประสิทธิภาพมันก็ต่างกัน มันก็อยู่ที่การเจรจาของทีมของเราที่ไปเจรจาก็ต้องมีกลิ่นนะแต่ดูแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เห็นหน้าตาท่านแล้วก็ผมว่าท่านก็หนักใจนะ แต่ถ้าเราเจรจาได้เท่ากับเวียดนามนะอันนี้ทุกคนก็อยากจะได้เท่ากับเวียดนามไอ้ต่ำกว่าลืมไปเลยนั้นถ้าเราได้เท่าสักภาษี 25% ผมก็อย่างน้อยมันก็ยังกัดฟันสู้นะเราก็อาจจะต้องยอมลดราคาของเรานะเพื่อที่จะไปชดเชยส่วนต่างภาษีที่สูงกว่าเขากรณี
ค่ะ
25% ใช่ไหมเราจะสูงกว่า 5% ไอ้อย่างนี้มันยังเจรจากันได้แต่ที่ผมห่วงคือเขาไม่ลงอ่ะไอ้นี่น่ากังวล
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ4มิติเลยนะคะภาษีค่าแรงค่าขนส่งค่าเงินนะคะคือตอนนี้เวียดนามได้เปรียบเราทุกประตู
ครับ ใช่ ยังไม่พูดถึงเรื่องผลิตภาพแรงงาน productivity ก็ดีกว่าเราเยอะนะเพราะเขาเป็นคนหนุ่มสาวไงรู้สึกค่าอายุเขาไม่ค่ามัธยฐานค่ากลางเขาเนี่ย 30% ต้นๆ32ไอ้ต้นที่32 ปีเราค่ากลางเนี่ย45 ปีนะหมายว่าคนไทยแรงงานไทยคนแก่ นะอายุเฉลี่ย45 ปีอ่ะใช่ไหมไอ้ตรงนี้ประสิทธิภาพมันก็ต่างกันแล้วก็ คือยังไงดีอ่ะ ทั้งค่าแรงค่า ระวางเรือเรื่องของบาทเรื่องของอะไรต่างๆของเราเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็เหนื่อยนะ ก็เหนื่อยไอ้ตอนเจอภาษี 10% อย่างวันนี้เรายังเจอ 10% อยู่เนี่ยลูกค้าเขาก็ต่อรองเรานะเอ้ยคุณรับไปได้ไหม 10% บางรายก็บอกเอาคุณรับไปครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ 36% เนี่ย มันไม่รู้จะต่อรองกันยังไงไงนึกออกไหมไอ้ 10% ยังบอกเอ้ยคุณคนละครึ่งนะ55เจ็บกันเจ็บตัวคนละครึ่งหมายว่าคนซื้อเขานะ ใช่ไหมเจ็บตัวกันคนละครึ่งนะค้าขายกันไปมันก็เหนื่อยๆไปด้วยกันแต่ 36% น่ะคุณคิดว่ามันจะไปเจรจาอะไรกันอันนี้เราพูดถึงลูกค้ากันนะใช่ไหม งั้นก็ต้องฝากความหวังไว้กับทีมเจรจาส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยนะครับมันก็ คือแผลมันใหญ่มากนะ ครั้งนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเจอเลวร้ายเนี่ยเจอ 30% หรือ 30 วันนี้ 36 ก็เจรจากันเหลือ 30 ก็เหนื่อยนะ แผลมันใหญ่ไงคุณจะเยียวยากันยังไงแต่ว่ารัฐบาลเขาก็ตั้งงบนะ มีอะไรฮะมีแสนกว่าล้านใช่ไหม แล้วก็มีเงินสำรองอีก 47,000 ล้านมีกองทุนจะมาช่วยเหลือเรื่องอะไร เรื่องสภาพคล่องไอ้หมื่นล้านเลยพวกนี้มันดีหมดอ่ะคุณต้องทำหมดอ่ะแต่แผลมันใหญ่อ่ะคุณกีตาร์เนี่ยออกมาแผลมันใหญ่อ่ะแล้ว มันยาวอ่ะมันจะกลับมาอีกหรือเปล่าคือมันไม่เหมือนไอ้ตอนโควิดนะโควิดเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปบ้างแล้วเนี่ยมันเป็นโรคระบาดทุกคนก็ความหวังว่าเดี๋ยวมันก็หายแล้วมันก็หายจริงๆแต่ไอ้ตอนนี้เนี่ย มันจะแผลมันไม่หายไง แผลมันไม่หาย แล้วคุณจะเยียวยากันยาวๆจะไหวไหมคนเกี่ยวข้องกันมากใช่ไหมผมประเมินคนอาจจะเสี่ยงตกงานเนี่ยเป็นหลักแสนคนนะแสนกว่าคนเป็นอย่างน้อย ถ้ายังอยู่ในระดับ 30-36% นะ ถ้านะครับ
ค่ะ
นะอย่างที่ผมบอกอะยอดขายมันหายไปอะ 20% แล้วคุณบอกว่าคุณไม่กระทบอะไรมันก็เกินไปหน่อยแหละใช่ไหม
ค่ะทีนี้คือถ้าเป็น insight ของคนที่อยู่ใน วงการนะคะคือถ้าภาษีมันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้จริงแล้วมันมีส่วนต่างกับทางของเวียดนามเนี่ยนะคะมันมีผลทำให้ลูกค้าเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนใจทันทีเลยเหรอคะคุณธนิตคะคือ การตัดสินใจซื้อการดีลธุรกิจหรือว่ากระทั่งการย้ายฐานผลิตเนี่ยเรื่องใหญ่มากๆนะคะจะเปลี่ยนใจจะลงทุนกันแต่ละทีเนี่ยเขาน่าจะต้องใคร่ครวญเยอะนะคะมันมีรายละเอียดยังไงคะคุณธนิต
ทำไมคุณกีตาร์ซื้อของจีนเยอะแยะเลยออนไลน์ทั้งที่เราก็รักชาติ <laughs> แล้วก็รู้ว่าซื้อสินค้าจีนแล้วก็ไม่ค่อยอยากซื้อแต่มันถูกไงฮะเข้าใจไหมคุณเชอรี่ไอ้คุณกีตาร์
ค่ะ
ใช่ไหม นะเราก็ไม่อยากซื้อแต่มันถูกกว่าของสินค้าในผิดในบ้านเราอ่ะ ใช่ไหมมันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าสินค้ามันราคาเท่ากัน100 บาทถ้ามาจากเวียดนามมันเป็น120 บาทถ้ามาจากไทยมัน136 บาท ถ้าคุณเป็นผู้บริโภคอ่ะคุณจะซื้อใคร ใช่ไหมคุณจะซื้อใครแล้วเผลอๆเวียดนามเขาไม่ได้ขาย120 บาทเขาก็อาจจะลดต้นทุนเขาอะไรของเขาภายในเขาที่เขาลดง่ายกว่าเราเขาอาจจะเป็น110 115 บาทเนี่ยใช่ไหมแต่ของเรามันมีแต่ขึ้นรัฐบาลก็จ้องจะขึ้นค่าแรงจ้องขึ้นนั่นขึ้นนี่ประชานิยมอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมถ้าเราเป็นผู้บริโภคอ่ะเรา จะตัดสินใจแบบไหนใช่ไหมแล้วมันก็มีผล นะครับมันก็อยู่ที่การเจรจาของทีม ของเราที่ไปเจรจาก็ต้องมีกึ่นนะ ก็ต้องมีกึ่น แต่ดูแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เห็นหน้าตาท่านแล้วก็ ผมว่าท่านก็หนักใจนะใช่ไหมแต่ถ้าเราเจรจาได้สัก เท่ากับเวียดนามนะอันนี้ทุกคนก็อยากจะได้เท่ากับเวียดนามไอ้ต่ำกว่าลืมไปเลยใช่ไหมเขาถวายทั้งตัวภาษีศูนย์เนี่ยก็ยังได้ 20% เลยแถมก็เป็นลูกรักเนี่ยใช่ไหมงั้นถ้าเราได้เท่าสัก25ภาษี 25% ผมก็อย่างน้อยมันก็ยังกัดฟันสู้เนี่ยหมายว่าเราก็อาจจะต้องยอมลดราคาของเรานะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปชดเชยส่วนต่างไอ้อะไรนะภาษีที่สูงกว่าเขาเนี่ยกรณี
ค่ะ
25% ใช่ไหมเราจะสูงกว่า 5% ไอ้อย่างนี้มันยังเจรจากันได้คนรับไปครึ่งได้ไหมเรารับ5นะทางผู้ซื้อในนู้นรับ5โอเคไอ้อย่างนี้ก็ยอมขาดทุนนิดหน่อยรักษาชีวิต เพราะเราก็ไม่ได้ขายอเมริกาเจ้าเดียวใช่ไหมแล้วก็มีส่งออกไปจีนไป
ค่ะ
อะไรไปยุโรปไปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่ผมห่วงคือ มันไม่เขาไม่ ลงอ่ะไอ้นี่น่ากังวลนะความหวังผมคือ อย่าเกิน25เนี่ยพอสู้ได้
ค่ะทีนี้ข้อมูลจากทางสภาอุตสาหกรรมนะคะเห็นพูดถึงตัวเลขผลกระทบอาจจะประมาณ 8-9 แสนล้านนะคะคุณธนิต มองตัวเลขใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่าที่จะเจอผลกระทบจากภาษีตอบโต้ครั้งนี้ค่ะถ้าเราถูกเก็บ 36%
ผมคำนวณเข้าประมาณ800,000 ล้านนะ 870,000 ล้านอันนี้คือพอร์ตอเมริกานะ
ค่ะ
พอร์ตอเมริกาเพราะว่าเราค้าขายเขา20พอร์ต 20% ใช่ไหม
ค่ะ
อย่าลืมว่ามัน 1.9 ค้าขายอเมริกาเนี่ย export เนี่ย 1.9 ล้านล้านนะฮะ ใช่ไหม 1.9 ล้านล้านบาทเนี่ย นะสมมติว่าหายไป 30% เนี่ยใช่ไหม 30% นี่ก็ 600,000 กว่าล้านแล้ว 670,000 ล้านแล้วอันนี้แค่ 30% นะไม่ได้หายหมดนะ
อืม
ใน 100% ที่ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยถึงภาษีสูงโอเคนะ อันนี้พูดในทางบวกแล้วเนี่ยยอดขายลด 30% 30% ยัง 6-7 แสนล้านเลย นะมันเรื่องใหญ่นะไม่ใช่ล้อเล่นเลยบางคนผมเห็นบางทีท่านรัฐมนตรีบางคนอะไรออกมาพูดสัมภาษณ์เหมือนกับมันไม่เรื่องใหญ่อะ
ค่ะ
ไม่ได้เรื่องใหญ่แต่ผมว่าเข้าใจว่าตอนเนี้ย เริ่มเข้าใจตรงกันมากขึ้นนะกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งท่านมาจากภาค อะไร เคยอยู่ตลาดหลักทรัพย์เคยอยู่บางจากอะไรท่านเห็นภาพนี้แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเห็นภาพไปถึงว่าเรามี SME มีโซ่อุปทานตอนนี้ผมอาจจะเป็นคนแรกๆที่พูดเรื่องโซ่อุปทานส่งออกด้วยซ้ำไปตอนนี้คนเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่เสียหายเฉพาะ export เมื่อกี้เราพูดกัน 6-7 แสนล้านเนี่ยมันจะเพาะ exporter แต่มันยังมีอุตสาหกรรมในประเทศอีกอะที่เขาก็มีคนอยู่ในนั้นอีกนะอย่าลืมนะ ใช่ไหมโรงงานทำกล่องโรงงานทำฉลากโรงงานทำพาเลส นะโรงงานทำวัตถุดิบทำ condiment ทำอาหารกึ่งไอ้วัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยที่ขายผู้ส่งออกเนี่ยเขาก็มีแรงงานมือมาอยู่ในนั้น แล้วก็รวมๆกันแล้วเนี่ยเวลามันไปกระทบเนี่ยมันไปกระทบถึงครัวเรือนแรงงาน เนี่ยตังได้น้อย overtime ลดลงหรือถึงขั้นตกงานเนี่ยที่สุดไอ้ตัว C consumption เนี่ย มันจะลดลง รู้สึกธนาคารชาติเนี่ยเห็นเพิ่งประกาศไปเนี่ยก็จะปรับว่าถ้า อาจจะปีนี้อาจจะโตได้แค่ นะฮะอาจจะโตได้แค่ 1% กว่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะโตได้สัก 1.2 1.3% นะ บางแห่งก็ประเมินว่าปีนี้มันจะเปอร์เซ็นต์เดียวแต่ปีหน้านี่พูดตรงกันหมดนะ ว่าอาจจะGDP เราอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ export เราจะติดลบ
ค่ะ แล้วส่วนที่เป็น โอกาสหรือว่าความหวังในการเจรจานะคะ คุณธนิตมองแล้วคือเท่าที่เห็นดีลของเวียดนาม เท่าที่เห็นดีลของเพื่อนๆในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนนะคะเรทที่คาดหวังได้มากที่สุดน่าจะไปจบอยู่ตรงไหน
มันตอบยาก คุณเจรจากับคุณทรัมป์เนี่ยหรือทีมงานของเขาเนี่ย นะ มันตอบยากมันคุณดูแล้วกันนะครับอย่างลาวอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหากับ ไม่ได้ค้าขายอะไรกับอะไรนะฮะ กับสหรัฐเลยเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยเจอภาษีเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ 40% ใช่ไหมสูงกว่าเราด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่เขามองว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นพวกไข่งานนี้เขาเล่นจีนนะคุณดูให้ดีนะเขาจะเล่นโซ่อุปทานของจีนทั้งหมดเลยเนี่ยเขาดูว่าคุณเป็นเด็กของใคร อย่างลาวกัมพูชาอย่างเงี้ยก็ถือเมียนมาด้วยซ้ำไปเนี่ยก็ถือเป็น เด็กของจีน ใช่ไหมไทยเนี่ยก็เจอหางเลขไปด้วย นะไทยก็เจอหางเลขไปด้วยเพราะการเจรจามันนอกจากเรื่อง การค้าเรื่องของตัวเลขที่มาคุยกันมันยังมีเรื่องของความชอบกับไม่ชอบมาปนด้วยซึ่งเราเดาใจ เขาค่อนข้างยากมากนะครับแล้วก็ที่เขาพูดบ่อยๆก็คือเรื่อง transshipment นะแต่เขาพูดคำว่า transship จริงๆ transshipment เนี่ยมันหมายถึงว่าสินค้าที่มาจากประเทศหนึ่งและใช้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นทางผ่านอย่างถูกกฎหมายนะมาเปลี่ยนเรือที่ประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ ถ้ามาลงแหลมฉบังแล้วก็ไปอีกประเทศหนึ่ง นะครับแต่ต้องผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังเท่านั้นเปลี่ยนท่าไม่ได้ถ้าเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าทรานสิตทีนี้ เราก็มันมีช่องโหว่คือว่าบ้านเราเนี่ยมันมีกฎหมาย free zone มันก็มีคนไปตั้ง อะไรนะ คลังสินค้าที่เอาของเข้ามาแล้วยังไม่ต้องเสียภาษีภายใน1ปี ภายใน1ปี มันก็เอาของพวกนี้ที่ transshipment ที่ควรจะส่งไปอีกประเทศหนึ่งนะยกตัวอย่างสมมติเป็นกรณีประเทศจีนก็ได้สมมุตินะนี่สมมุตินะเขาจะส่งไปประเทศอื่นเนี่ยประเทศไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่เขาไม่ส่งเขากลับย้ายเข้ามาไว้ ในคลังสินค้าทัณฑ์บนหรือ bonded warehouse หรือ free zone พวกนี้ แล้วเขาถ่ายตู้เนอะฮะเปลี่ยนตู้แล้วก็ออก CO นะออก Certificate of Origin แหล่งกำเนิดประเทศไทยและ ship ไปที่อเมริกาเขาบอกถ้าจับได้เนี่ยเขาจะเอาเต็มที่เลยนะใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลเราเรื่องนี้ผมก็พูดมานานเพราะผมอยู่ในวงการนี้รู้ว่า มันมี tricky กันเยอะในเรื่องนี้ แล้วผมทำโลจิสติกด้วยเนี่ยบางทีสินค้ามานะคุณกีตาร์ บางทีเนี่ยเป็นกึ่งสำเร็จรูปเลยนะน็อกดาวน์มาเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็ inner box inner box ก็คือกล่องข้างในเนี่ยกล่องข้างในเนี่ยกล่องนอกเป็นกล่องมาจากอีกพูดง่ายๆก็ประเทศจีนเนี่ยแหละกล่องข้างในเนี่ยเป็น made in Thailand แล้วเนี่ยออกไหมฮะเขาไม่แต่กล่องเขาก็ทำมาเรียบร้อยก็กล่องข้างในอ่ะก็แกะกล่องนอกออกนะครับ
อืม
แล้วก็ มาอะไรฮะมาขันตะกู ติดนู่นติดนี่ส่งไปอีกประเทศหนึ่งเลยแล้วก็ตีตรา
ค่ะ
ประเทศไทยละแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาห้ามคือเดิมทีเดียวเนี่ยก่อนเมษายนเนี่ยเขาให้เอกชนสามารถออก CO ได้ใบรับรองถิ่นกำเนิดเนี่ยตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขาเอาไปทำแต่ก็ต้องระวังนะเพราะไอ้พวกเนี้ยมันมีจริง
ค่ะ
แล้วก็อเมริกาผมคิดว่าต้องจับกันจริงๆอะฮะ
อืม
นะครับเข้มงวดเพราะว่าบ้านเราบางทีเจ้าหน้าที่ก็ยัง
ค่ะ
อารุมอร่วยหรือว่าบางทีมันก็ มีอะไรมีนอกมีในกันนะครับ
ค่ะคุณธนิตพอจะประมาณการสัดส่วนมากขนาดไหนคะส่วนที่เป็นสินค้า transshipment เนี่ยค่ะ
มันก็ไม่ค่อยเยอะอะนะแต่ว่าเรากลัวว่ามัน เราก็กลัวว่า คือเคสวันนี้เนี่ยที่มันเกิดทั้งโลกนะเพราะอเมริกาเป็นตลาดใหญ่ สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดใหญ่ นะครับเวียดนามเนี่ยอเมริกาเป็นสัดส่วน 30% นะครับของเรานี่ยัง 19.5 หรืออะไรเนี่ยเกือบ 20% จีนอเมริกาก็เป็นตลาดใหญ่เพราะผมจำไม่ผิด 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเขาไปไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องหาทางคือเอกชนมันก็ดิ้นรนกันเพราะว่ารัฐบาลก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้แต่เอกชนมันก็ดิ้นรนกันมีรูโหว่มีอะไรกัน ตัวเลขผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้มากมายกันขนาดเป็นนัยยะอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าไอ้หนึ่งจุดเดียวเนี่ยถ้าเขาจับได้มันเล่นทั้งแผงเลยนะ ทั้งเข่งเลยอ่ะเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเข้มงวดเรื่องพวกนี้เรื่องสินค้าที่ transshipment แล้วย้ายเข้าไปใน free zone เอางี้ดีกว่ามันจับง่ายเพราะ free zone มันต้องมีรั้ว มีศุลกากรแต่จริงๆกำลังคนเราไม่ก็เยอะไงมันก็มีแต่โต๊ะมีแต่ห้องทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแต่มันไม่มีคนอยู่ในนั้นเพราะเรานะก็ต้องเข้มงวดกันฮะ โดยเฉพาะพวกที่เป็น
ค่ะ
free zone เพราะเป็นช่องทางที่เขาจะไป
ทีนี้
transshipment ไง
ประเด็นที่คุณธนิตพูดถึงนี่แหละค่ะ เรื่องของเป้าหมายจริงๆของอเมริกานะคะ ส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของการเล่นงาน supply chain นะคะ ฝั่งที่เป็นคู่แข่งของเขานะคะ นั่นก็คือจีน
ใช่
เข้าใจว่า
ใช่ใช่
เราก็คงมีความสัมพันธ์ทางการค้า และก็ความสัมพันธ์เรื่องของห่วงโซ่การผลิตกับจีนที่แนบแน่นแล้วก็เข้มข้นซะด้วยนะคะ เราเปลี่ยนยังไง เราปรับตัวยังไงคะ รอบนี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ supply chain การผลิตโลกครั้งใหญ่
มันเหนื่อยนะเพราะเราเป็นประเทศเล็กที่พึ่งพาประเทศใหญ่ อันนี้เราไม่เหมือนประเทศอื่นนะ เราพึ่งพาเขาเยอะนะทั้งส่งออกทั้ง tourism คุณไปโออเมริกายกภาษีศูนย์หมดแล้วยุโรปอ่ะ เห็นไหม ยุโรปเขาก็ทุบกำปั้นเนี่ยคุณลดภาษีศูนย์แล้วฉันน่ะ ใช่ไหม คุณไปโอเขามากจีนเขาก็เล่นงานคุณเหมือนกันว่าเอ้ยคุณไปกีดกันสินค้าฉันน่ะ ใช่ไหมไปกีดกันสินค้าฉันในการนำเข้าคุณเอาเข้าอเมริกามากกว่าฉันรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาก็อาจมาเล่นงานเราแล้วก็ทางจีนท่านสีจิ้นผิงก็พูดไปประกาศชัดเจนแล้วว่าไทยทำอะไรที่กระทบกระเทือนผลประโยชน์เขาเนี่ยไม่ใช่ไทยนะประเทศใดเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการตอบโต้ยุโรปก็บอกแล้ว ใช่ไหมอันนี้เราก็อันนี้มันเป็นเหมือนอยู่เขาควายอ่ะสองข้างนะ ไปซ้ายไปขวาเนี่ยมันก็เจ็บตัวทั้งนั้นอันนี้เหนื่อยฮะ นะเพราะว่าไอ้เคสที่เกิดครั้งนี้มันไม่เคยเกิดนะมันเป็น trade war อย่างเต็มรูปแบบเลยนะเราพูดถึงสงครามการค้ามานานแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสงครามการค้าเต็มรูปแบบมันมีฝั่งอเมริกาฟากหนึ่งจีนฟากหนึ่งยุโรปฟากหนึ่งนะแล้วก็อาเซียนนี่ตัวใครตัวมันเลยนะตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงอาเซียนแล้วนะใช่ไหมมันเป็น แล้วก็แต่ละประเทศใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องการพันธมิตร อะไรต่างๆพวกนี้อันนี้น่ากลัว นะครับว่ามันจะไปจบกันยังไงผม ทำค้าขายมาเนี่ย40 กว่าปีแล้วเนี่ยก็ไม่เคยเจอเคสอะไรหนักหนาเท่ากับเคสนี้นะ
ค่ะแล้ว
เพราะว่าคุณอย่าลืมนะคุณกีตาร์เพราะว่าเวลามันไปกระทบเนี่ยทั้งยวงแล้วเนี่ยมันไปกระทบ consumption คนว่างงานจำนวนมากนี่ผมไม่กล้าพูดตัวเลขเยอะๆนะก็พูดว่าอาจจะกระทบแรงงานเสี่ยงตกงานแสนกว่าคนไม่กล้าพูดเยอะๆแต่ไม่ได้บอกถึง20 ล้านคนนะใช่ไหมอันนี้เป็นตัวเลขคนที่อยู่ในวงการนี้ทางตรงทางอ้อม มันจะไปถึงการบริโภคที่น้อยลงการลงทุนที่น้อยลงและตอนจบของเรื่องคือสภาพคล่องมันพังสภาพคล่องธุรกิจมันพังมันลามไปถึง NPL มันลามไปถึงสถาบันการเงินเพราะว่าภาคธุรกิจเกือบทั้งหมดเนี่ยเขาก็กู้เงินแบงก์กันทั้งนั้นแหละใช่ไหม นะพอถึงจุดหนึ่งมันเป็น NPL อันนี้มันจะอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะผมถึงบอกว่ามาตรการของรัฐที่ต้องไปดูแลอันดับแรกคือเรื่องสภาพคล่อง นะอันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับเนี่ยอันนี้อันดับแรกเลยนะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ